ชีวิตจิตใจ สอง ลงมือเฮ็ด แบบบ่ แบบบ่เลือกเฮ็ดอยู่ไสก็ได้จังซี่นะ อ่าสอง สาม แก้ไขเจ้าของเป็นเจ็บบนใดปวดบนใดบ่สบายบนใดนี่ ให้แก้ไขเจ้าของบ่แซ่อยู่ในอาการนั้น อ่า สุขก็บ่แซ่อยู่หั่นทุกข์ก็บ่แซ่หั่นแก้ไขปั๊บเรื่อยๆสามนะ สี่เป็นคนซื่อ อ่า เป็นคนซื่อตัวนี้ยากเด้ คนทั่วไปมันงอแงไปเลยมันบ่ล่ะ แต่หมายความว่าจะเคยคดเคยงอมาอย่างไรก็ตามแต่มาหามาปฏิบัติแล้วให้ซื่อเอาไว้ก่อน ซื่อแบบว่ารู้จักกาลเทศะนะ แล้วก็อธิหา สติสัมปชัญญะนี่ปกติ บ่ บ่สติบ่อ่อนเกินไปบ่หลายเกินไป สติสัมปชัญญะปกติหมายความว่าเป็นคน หู้ซึกหูสานะไปหู้ เป็นคนบ่แม่นเสียจริตบ้าใบเป็นคนสติสัมปชัญญะปกติห้าอย่างเนี่ย หนึ่งหักติยธรรมสอง ลงมือเฮ็ดสาม รู้จักแก้ไขเอาสุขเอาทุกข์ออกสี่ เป็นคนซื่อห้า สติปกติ อ่า ห้าอย่างนี่แหละ เป็นว่าปฏิบัติแล้วฮู้เร็ว ในห้าข้อเนี่ยข้อใดยากแล้วว่าข้อใดง่าย แล้วว่าดูข้อใดยากกว่าหมู่ ฮะ ข้อที่หนึ่ง แบบนี้สงสัยยากทุกข้อแล้วมั้งท่า เริ่มข้อที่หนึ่งก็เอาเลยนะ สงสัยยากทุกข้อ เพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่เอามาว่าเนี่ย คือข้อที่สี่เนี่ยมันยาก เพราะคนเขาควรจะเผชิญปัญหาควรจะเอาตัวรอดมาได้ที่ใจเขาเป็นไปสัพพีได้แม่นบอก เพราะนั้นมันความ ไว้ใจความบ่สงสัยในสิ่งใดสิ่งหนึ่งยากเด้ คนเฮาส่วนใหญ่มันมันจะต้องสงสัยไว้ก่อนนั่นบ่ล่ะจะเอาจังซั่นบ่จังซี่บ่เขาจะว่าจังใดเฮาจะว่าจังใดแม่นบ่เนี่ยพวกเนี้ย ตัวเนี้ย แต่ถ้าหากว่า หลวงพ่อเทียนเพิ่นใช้คำว่าฮู้ซื่อๆ คำนี้นะ คือฮู้เราจะไปคิดนะฮู้มันซื่อๆ ฮู้กายก็ฮู้ซื่อๆขณะนี้กายเป็นจังได ก็ฮู้มันซื่อๆเนี่ย แต่ถ้าจะเป็นต้องคิด ต้องมีสติเพิ่นว่า ก็บ่แม่นบ่ให้คิดนะแต่ถ้าจะคิดต้องมีสติ นี่เด้ อ่าแต่ถ้าบ่มีสตินี่ก็ฮู้ซื่อๆฮู้ซื่อๆมันคือมีสติแล้วมันบ่ล่ะ อันนี้คือสมบัติเบื้องต้น ดังนั้น ในสิ่งที่หลวงพ่ออยากเน้นในที่นี้ก็คือว่าหลังจากหมู่เฮาจบคอร์สนี้ไปเนี่ย บางคนตั้งใจจะไปเฮ็ดอีหลีอีหลอเด้ อ่าตั้งใจเฮ็ดในช่วงที่ไปตั้งใจให้เท่าเองเนี่ย ก็ ที่ใจมันเปลี่ยนตลอดได้แม่นบ่ล่ะเปลี่ยนไปดีหรือเปลี่ยนไปร้ายก็ตามเนี่ยแต่ในช่วงนั้นน่ะครูบาอาจารย์บ่ได้อยู่ใกล้เฮาเด้ ถ้ามันเปลี่ยนไปทางดีก็ดีไปถ้ามันเปลี่ยนไปทางร้ายจะว่าอย่างไร
จะแก้ตัวยังไง
นี่ ข้อที่สาม คือมีอย่างผิดปกติเกิดขึ้นได้เจ้าของต้องเฝ้าแก้อย่าปล่อยให้มันเป็นปกติผิดปกติดนแต่เขาจะบ่ฮู้ว่ามันผิดปกติเท่านั้นอันนี้คือส่วนสำคัญ สมมุติว่านั่งโดนๆน่ะสบาย ถือว่าปกติบ่ บ่แล้วมันบางคนพอคุยกันแล้วนั่งคุยกันชั่วโมงบ่จะลุกลุกบ่ได้ได้นะ
เป็นเป็นจัง
เป็นจังเลยนะถามว่าไอ้ตัวจังตัวนี้มันแต่มันมันแต่เกิดขึ้นตอนใด
โดนเติบแล้ว
นั่นน่ะมันเกิดขึ้นตอนใดมันเริ่มตอนใด มันเริ่มตั้งแต่เฮานั่งวนนะแต่มันไปทีละน้อยมันบ่ ทีละน้อยละน้อยละน้อยนะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทำงานตลอดเวลา ถ้าเฮาฮู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี่เฮาบ่ยอมเปลี่ยนแปลงตามมันนะตอนนั้นน่ะคือข้อที่สอง เอาข้อที่สามเฮาต้องปรับ เปลี่ยนแปลงเจ้าของได้ตลอด นะตอนแรกรู้จักปรับกายให้เป็นกัน รู้สึกตึงหน่อยนึงบ่ไหวเฮาก็ขยับ ขยับให้มันรู้สึกสบาย แต่บางคนเนี่ยมันมีความตั้งใจโพดนะนะ ตั้งใจฟังฟัง จน บ่ติ่งเลยนะ นั่นว่าถ้าฟังมากอย่างนั้นบ่บ่ติ่งเลยนะเก่งเลยเด้บางคนถือโทรศัพท์ก็เก่งจริงๆนะ บัดแล้วโทรศัพท์ในมือนี่ แขนนี่ลอยเลยเนี่ยมันเห็นบ่บางทีมันเป็นจังซั่นด้วยแม่นบ่เฮารับโทรศัพท์หรือเฮ็ดเวียกหยังก็ตาม ตัวนี้เพิ่นว่าเฮาแก้ไขเอาเวทนาเจ้าของบ่เป็นเวทนามันหนัก เพิ่นว่าข้อที่สามมันเฮ็ดให้เวทนาความรู้สึกมันสบาย เพิ่นใช้คำว่าเบาบาง เวทนาเบาบางเพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังก็ตาม ถ้าหากว่าเฮ็ดเวทนาทางกายเบาเป็นเนี่ยมันจะเฮ็ดเวทนาทางจิตเป็น เวทนาทางจิต เวทนาทางกายที่มันจังเพราะมันนิ่งโดนนั่นบ่ล่ะ ที่มันดึงการอยู่โดน เวทนาทางจิตที่มันไปยึดความคิดเนี่ย พอเฮาไปกำมันไว้ มือก่อน หมอ อัน วัฒนาเล่าฮอดว่าฝรั่ง คนเดียวคนนึงมาถามหลวงพ่อเทียน ว่าเพิ่นถามว่า ทุกข์ เป็นอย่างไร นะทุกข์เป็นอย่างไรหลวงพ่อเทียนเพิ่นก็บอกเอาเอามือมานี่เพิ่นมีของในมือเพิ่นก็วางลงมือบ่เอาเจ้าลงคว่ำลงมือ คว่ำลงก็จำปั๊บนี่สินะ เราก็เชื่ออันนี้คือทุกข์เพิ่นนะ อ้าวไอ้คนนั้นมันงงว่ามันทุกข์ได้อย่างไรนะ แต่ที่เราปล่อยก็คืออย่างซี่เป็นบ่ล่ะ แต่ว่า ปล่อยแล้ว โดยสัญชาตญาณนั่นว่ากำมันกำเอาไว้เพราะอย่าง เพราะมันย่านตก คือได้บ่บ่ฮู้ทันว่าเพิ่นต้องการทุกข์ร้อนว่าข้าเจ้าว่าทุกข์นั่นแค่เฮาบ่ถือมันไว้มันก็
กำทุกไว้
อ่าเฮากำเอาไว้ ปล่อยให้วางบ่ได้เฮายังกำเอาไว้อยู่จังซี่นะเพราะทุกข์ มันมีแต่ว่าเฮาอย่าไปกำไว้ เฮาแค่ปล่อยซะ ความบ่สบายกายบ่สบายใจมันมีแต่เฮาอย่าไปติดอยู่หั่นเฮาไปแช่อยู่หั่นเฮานั่งไปโดนๆนั่นบ่นั่งไปมันมันเพลินอยู่กับตัวนี้ไว้ไว้แต่เฮาบ่ได้สังเกตเจ้าของในหลังเป็นจังไดเอวเป็นจังไดตะโพกแขกแข้งขาเป็นจังไดมันนักจังไดเฮาบ่ได้สังเกตแต่เฮาสังเกตทั้งหมดโตตัวนี้เพิ่นใช้คำว่าสัมปชัญญะ คือเฮามีสติอยู่ตั้งใจอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่แต่สัมปชัญญะเฮาก็ต้องมีสัมปชัญญะหมายความหูทั้งหมดโต อันนี้คือตัวที่สาม ให้ ตั้งสติแต่ว่าให้มีสัมปชัญญะตรวจสอบเพื่อบำบัด ทุกขเวทนา มันมีตลอด มันเปลี่ยนแปลง ถามว่านั่งลงปั๊บเนี่ยมันก็ลืมเปลี่ยนแปลงแล้ว ส่วนใหญ่ถ้าหากมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งสุขหรือทั้งทุกข์ ถ้ามันเปลี่ยนแปลงเองเนี่ยมันเปลี่ยนไปทั้งสุขหรือทั้งทุกข์
ถูก
มันทุกข์มันบ่ทุกข์ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาจะเฮ็ดจังไดให้มันไปเปลี่ยนแปลงไปทั้งบ่ทุกข์
เปลี่ยนอิริยาบถ
เฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลงมันอย่าให้มันเปลี่ยนแปลงเฮา ผู้ที่มันจะเข้าเปลี่ยนแปลงมันได้เฮาต้องมีหยังวะนี่
มีสติ
ต้องมีสติ ที่นี่สติมีสองแบบหนึ่งคนบ่เคยฝึกสติเลยเขาก็รู้จักเปลี่ยนแปลงคือกัน แต่นั่นหมายความว่ามัน เต็มที่แล้วเขาเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าบ่บ่ทนบ่ได้เขาเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงแบบบ่มีสติ พอรู้สึกว่ามันบ่สบายเขาก็เปลี่ยนไปแบบ ให้มันแล้วไปจังซี่นะ ความบ่สบายหายไป แต่ว่าสติเกิดบ่ บ่เกิดตัวโมหะเกิด อันนี้คือคนการบำบัดของความบ่สบายของคนทั่วไป ถ้าเขาบำบัดเพราะว่ามันเต็มทนแล้ว แต่บำบัดด้วยความโมโห ตัวการบำบัดทุกขเวทนานั้นจึงบ่ถือว่าเป็นสติ ถือว่าเป็นความเคยชินหรือว่าสัญชาตญาณ แต่ผู้ที่ปฏิบัติแล้วนี่ ก็มีความบ่สบายกายบ่สบายใจอยู่ เหมือนกับคนทั่วไปคือกัน แต่ว่าก่อนที่จะบำบัดได้เฮ็ดจังไดให้มันได้ ตัวรู้ขึ้นมาคือคือรู้ตัวซะก่อน แล้วก็ค่อยบำบัดไปสู้เทื่อโลด ลูกเทื่อเพราะฉะนั้น ตราบใดที่เฮายังมีความบ่สบายกายบ่สบายใจอันนั้นแหละคือสนามปฏิบัติของเฮา ให้เบิ่งจะเฉพาะสองอันนี้แหละ อภิชาและโทมนัสที่ว่าเมื่อก่อนมันบอกคือวิชาคือความสบายโทมนัสคือความบ่สบาย เบิ่งสองอย่างแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆการแก้ไขสบายบ่สบายไปเรื่อยๆเนี่ยคือการปฏิบัติแล้ว แต่คนส่วนใหญ่ฮู้ แต่ว่าบ่ได้ให้ความสำคัญฮู้ว่านี่คือตัวบ่ให้ความสำคัญ เมื่อเฮามาเจริญสติแล้วถ้าเป็นสติที่เป็นสมาสติต้องให้ความสำคัญในสองจุดนี้ ส่วนใหญ่เขาจะให้ความสำคัญความบ่สบายแม่นบ่ แต่ความสบายนั้น เฮาต้องการ แต่ในเล็กการปฏิบัตินั้นแม้แต่ความบ่สบายก็ต้องไปยังไง ก็ต้องเอาออก บ่ให้เพิ่น สมมุติเฮาบางคนนั่งสั่งจะว่าไปเพิ่นเพิ่นเนี่ยเอาออกบ่เป็นเด้ จนกว่าเฮาไปเตือน ลอยลอยลอยอยู่หั่น เฮ็ดเบิ่งเมื่อยไหมว่าก็ต้องไปบอกเตือนหลายๆเทื่อนบ่เฮ็ดไหมมึงดูเฮ็ดซ่าๆมึงดูบางคนถึงจะย่างเป็นถ้าบ่ย่างมันไปเบิดมื้อนั่นมันลอยลอยลอยอยู่อากาศนั้น มันเพลินมันม่วนได้แม่นบ่ การเพลินม่วนในความสุขเพิ่นเอิ้นว่าสมถะ การแก้เอาตัวสุขออกได้เป็นวิปัสสนา นี่น้อยเดียวนึงเด้ อ่าน้อยเดียวนึงแต่ว่าเบื้องแรกเนี่ยมันบ่ได้ฝึกเรื่องตัวฮู้เนี่ยทุกคนต้องไปติดสมถะผู้ใดก็ตามเหตุความสงบก็เพื่อความสุขมันบ่ล่ะ อ่าเพื่อความสุขสุขแล้วเป็นหยังแต่เนี่ย ต่อจากสุขไปแล้วเป็นหยังแต่ มันก็ทุกข์แค่นั้นแหละมันว่า เพราะฉะนั้นอย่าให้มันสุด สุข เอามันออกซะก่อน แล้วมันจะถึงที่สุดทุกข์ เข้าใจบ่ครับนี่เขาอยากจะถึงที่สุดทุกข์ต้องเอาที่สุดสุขออก
ได้
ฮู้จักบ่ที่สุดสุขมันอยู่ไส เออนี่
ข้าน้อยทุกข์ทุกข์หั่นแหละ
ฮะ
คือข้าน้อยเจ็บแขวข้าน้อยทุกข์หลายจนข้าน้อยปล่อยวางเลย
<laughs> นั่น
มันจึงข้าน้อยจึงเบา
นั่นแหละในเวลาสุดทุกข์คือเขาปล่อยวางมันบ่แต่ถามเจ้าว่าที่สุดทุกข์มันอยู่ไส
โดย
ที่สุดของสุขมันอยู่ไสที่สุดทุกข์นั่นคือปล่อยวางแต่ที่สุดของสุขมันอยู่ไส
ที่สุดสุข
อยู่ไส
มันก็อยู่ใจเนาะสุขก็อยู่ใจ
ก็อยู่
<laughs>
ทุกข์ก็อยู่ใจเนาะ
ฮะ
สองอย่างก็อันเดียวกัน
คำถามนี่ยากบ่ ว่าที่สุดทุกข์แล้วเราฮู้มันทนบ่ได้มันสุดแล้วมันบ่ล่ะ
เลย
แต่ที่สุดของสุขน่ะอยู่ไส
ต้องปล่อย
คือกัน
ฮะ
อยู่ที่ใจ อยู่ที่กายอยู่ที่ใจ
เออเออเออผู้ใดน้อยจะตอบถูก ความคิดอารมณ์
ที่สุด
สุดของสุขก็ไม่เกิดใจแล้วก็กายก็สบายไป
อืม ที่สุดของสุขก็คือหูเมีย
กายก็
เออหูเมียถึงว่าเออถ้าบ่หูเมียเดี๋ยวบ่ฮู้สึกทุกข์ฮู้ทุกสุขกันเออหูเมียก็ฮู้สึกกันแหละ เออหูเมีย
อะไรคือคือผู้เมีย
อะไรคือตัวหูเมียก็บดกันแค่นั้นแหละวะนะ ก็เฮ็ดบ่อยๆยังบ่ฮู้จักอยู่ตัวหูเมียนั่นนะ
ใช่ภาษาไทยของพระ
เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละเวลาเขากลับไปอยู่บ้านอยู่เฮือนเนี่ยให้จำมองนี้ให้ดี ถ้าสมมุติว่าเขาเฮ็ดเพิ่นกับหัวเจ้าของเฮ็ดเพิ่น เจ้าของเฮ็ดไปนักปวดจนเมื่อยแล้วก็ยังบ่ฮู้จักซอยบ่ได้เด้บ่เนี่ย เพราะนั้นต้องฮู้เมียว่ามันสุขส่ำใดมันทุกข์ส่ำใดมันสบายส่ำใด ถ้ารู้สึกว่ามันสบายมันมันเพิ่นไปเฮาก็เซาซะ แล้วก็มาตั้งฮู้เมียไหม อย่าไปเดินต่อไปเดินจงกรมเนี่ยมันได้อารมณ์แต่มันปวดขาเด้ ขาตึงเบิดมันบ่ล่ะขาล่างหมด ก็เพิ่นบันไดก็เซาซะ มาแก้ไขตัวเหตุมันคือทุกข์เอาเอาที่ทุกข์ออกซะก่อน เพิ่นมันก็สุดหันแต่ถ้าสมมุติเราเพิ่นไปโดยที่ทุกข์เกิดกับบ่ฮู้ตัวนั้นคือตัวที่มันจะเกิดปัญหา ดังนั้นเขาเรียกสุดตรงทางซ้ายสุดตรงทางขวาพุทธเจ้าบอกให้ทิ้ง ทิ้งสบายก็อย่าไปเอาบ่สบายก็อย่าไปเอา ให้เห็นมันมันอยู่ มองกลางๆเครื่องสุขเครื่องทุกข์
ข้าน้อยก็เฮ็ดตามคุณพ่อเอ่อหลวงพ่อว่าน่ะ เพราะว่าข้าน้อยกำลังข้าน้อยสินั่งต่อโดนๆก็ได้แต่ให้ข้าน้อยหยุดซื่อ
ต้องหยุด ได้ ก็แต่ว่าก่อนที่เขาจะ เห็นโทษของคำว่าทุกข์เห็นโทษของคำว่าสุขเนี่ยเขาจะต้องได้รับ ทุกข์จากมันก่อน อันใดก็ตามที่เขาจะทิ่มได้หมายความว่าเขาต้องเห็นโทษมันเสียก่อน อย่างเห็นโทษของสุขเห็นทุกข์ทั้งกายเนี่ยเขาก็จะหูท่านแต่เห็นโทษของ ตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยยากมากเลย อย่างสมมุติมานะอัตตาเนี่ยมันมีโทษบ่ มีแต่เขาเห็นมันบ่ บ่เคยเห็นน่ะ กูอ่ะ เออ ฮู้จักกูบ่ล่ะกูเก่งกว่ามึงเด้ ฮู้จักกูบ่ล่ะ นี่เด้มันมันยากที่จะไปเห็นโทษของมันเลยว่าเขามีแต่ไปเสริมมันน่ะ ไปเสริมมันมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ฮู้จักว่ากูเป็นแม่มึงอ่ะ ฮู้จักว่ากูเป็นอาจารย์มึงเด้มันไปพุ่นแล้ว ตัวนี้แหละเขาจะบ่ฮู้โทษของมัน เพราะฉะนั้นต้องมีสติ แล้วเบิ่งให้เป็น เบิ่งอาการบ่แม่นเบิ่งอาการของ นั่นเบิ่งอาการของจิตนะเมื่ออาการนั้นมันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไร อาการของความพอใจบ่พอใจเกิดขึ้นกับใจมันมันเป็นอย่างไร เบิ่งมันคักๆเบิ่งธรรมดาก็บ่ได้เด้เบิ่งมันคักเพราะนั้นผู้ใดที่มาทดสอบมาเฮ็ดให้เฮาเครียดเฮาคุณเฮาสูนเฮา ดีได้น่ะต้องขอบคุณเขาเด้ ถ้าบ่มีเขาเนี่ยเฮาบ่บ่พัฒนาปานนี้ได้แม่นบ่ล่ะเออเพราะฉะนั้น
เฮาบ่เห็นเฮาบ่เห็น
เฮาบ่เห็นตัวเฮาเด้เพราะนั้นกลับไปบ้านผู้ใดจะมาสอบอารมณ์ก็ขอบคุณเขาเด้อยกมือไหว้เลยเด้ออย่าไปอย่าไปสูญกลับไปให้เขาเด้อ
โดย
นั่นแหละเขามาซอยเขาสร้างบารมีเนี่ยคนที่มาบอกอย่างคัดอกคัดใจบ่ถืออกบ่ถือใจเขามาซอยเขาสร้างบารมี เฮาต้องขอบคุณเขา นะถ้าหากว่าบ่มีเขาในเฮาบ่เป็นปานนี้ อันนี้คือแต่ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ได้เจริญสติเป็นจังไดเขามาทดสอบเป็นจังได เนี่ยมึงโวยมากูก็โวยไปคือกัน ฟันต่อฟันตาต่อตาเลยแหละนั่นก็ใส่ไว้นั้นเพราะฉะนั้นกลับไปบ้านต้องโดนต้องโดนทุกคนไปบอกว่าลูกบอกผัวว่าเมียนะ ใส่เฮาก่อนบอกคนงานคนร่วมงาน นั่นเฮาก็ยกมือไหว้เขาเออขอบใจเด้อ ได้บ่ล่ะพระเยซู
โอ้ย
ประจำ
มือทุกมือเลย
เอาทุกมื้อ ทุกสอบประจำทุกสอบทุกมื้อ
อ๋อเจ้าก็ว่าตัวเดี๋ยวนี้ดีแล้ว
เออเดี๋ยวนี้ดีแล้ว ต้องแก้ก็เดี๋ยวนี้ดีแล้ว
สองไอ้รอบนี่คือกันใช่ไหม
เออดีเอง โมทนาสา
เก่งไหล
เกตไร เต
เก่งไหล
โมทนาสาธุโมทนาสาธุ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เฮาเฮาต้องฮู้ไผฮู้มันเอาเพราะว่าแต่ละคนน่ะมีตัวกรรมตัวเวรบ่คือกันได้แม่นบ่เฮาก็ใส่กรรมใส่เวรไป ดังนั้นเรื่องเหล่านี้มาว่า ถ้าเฮา โดนทดสอบพิสูจน์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเบิ่งไปคักๆแล้ว บ่มีผู้ใดจะมาเฮ็ดหยังเฮาได้หรอกนอกจากตัวเฮาเฮ็ดเฮาเอง ทุกข์ก็ตามสุขก็ตาม แต่ถ้าเฮาบ่เจริญสติให้เต็มที่แล้วเนี่ย มันต้องเกี่ยวจากข้างนอกเป็นอย่างคนนั้นเป็นอย่างคนนั้นเฮ็ดจังซี่มันต้องเกี่ยวข้างนอกหมด แต่พอเฮาเจริญสติได้ถึงที่สุดแล้วทุกอย่างมันเกิดนำเฮาหมด บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังเฮาได้ นะ แต่ว่าเฮานี่จะฮู้จักเฮาลึกบ่นะอันนี้คือเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมแนววิธีการของหลวงพ่อเทียนให้ฮู้จักเจ้าของเท่านั้น ว่าเป็นจังไดอ่านเจ้าของ พระพุทธเจ้าว่าบอกให้รู้อ่านเจ้าของอ่านตัวเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองชัดจัดตัวเองถูก แล้วปลูกฝัง มรรคผลนิพพานให้ตัวเองได้ นี่เพิ่นเพิ่นบอกไว้อย่างนี้ ดังนั้นเวลาเฮากลับไปบ้านไปเฮือนไปมันมีปัญหาเฮาก็กลับมาเบิ่งเจ้าของว่าขณะเนี้ยเฮาสบายหรือบ่สบาย เอ๊ะบ่มีหยังทุกข์ก็บ่มีหน้า มันมีหยังเลยนะถ้าบ่มีทุกข์อะ มันมีสบายมันบ่เอาสบายนั้นออกไปอีกนะ
โดย โดย
จะอยู่จังไดบัดนี้
เดี๋ยวนี้ขน้อยเฮ็ดจังซั่นล่ะ
อยู่ซื่อๆเออ เบิ่งซื่อๆนะเออมักก็บ่มีบ่มักก็ไม่มีซื่อๆเออนั่นน่ะได้ได้พระไว้ในบ้านแล้วเจ้าก็ได้
ได้ซื่อๆพุ่น โดย
ได้พระไว้ในบ้านแล้วดังนั้นก็มีน้องใหม่ยังพญานาคเนี่ยเราเข้ามาปีนี้พญานาคเป็นยังไงงานนี้พ่อจะไปไหวบ่